เอาสิสร้างหยังอีกเนาะพ่อใหญ่อันนี้เนี่ย
อ่ะค่ะพี่น้อง ขณะนี้แม่ครัวกำลังเดินทาง ลงไปวัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวไปวัด อุทัยธรรม ค่ะพี่น้อง แม่ครัวกำลังเดินทาง วัดสามัคคีธรรมอ่ะป้ายเพิ่น อ่า วัดสามัคคีธรรมที่เพิ่นสร้างพญานาค เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเมื่อวานนี้ ตัวเลขแนวทางจากว่ารัฐบาลไทยจากว่าลาวพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องสำหรับเลขลาว หลุดเบิด แต่ตัววิ่งบ่หลุดพี่น้องแต่ว่า ทั้งสูตรคำนวณทั้งสูตรพิเศษ ทั้ง อ่า สายด่วน บ่มีเจ็ดจักตัวเลขออกผันออกหกเจ็ดกว่า เข้าตะเลขวิ่งพี่น้อง เอาเมื่อวานนี่ก็สิเสียเงินนำกันหลายคนอยู่ดอกเนาะเอาขอโทษขออภัย ในจุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าสูตรก็ย่อมจะไม่เข้ามีหลุดมีออก เป็นของธรรมดา อ่าเฮาก็ได้มาสามสี่งวด อ่ะหลุดไปหนึ่งงวดก็คือสิบ่เป็นหยัง เนาะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บานี้มาคุยสำหรับรัฐบาลไทยบานี้ ป๊าดถือคักถือแหน่ตุสองแม่ครัวมาหาศูนย์เทิงหาสอง บัดแม่ครัวพันเขียนไว้แล้ว จังไดก็สิซื้อหาศูนย์หาสามศูนย์สามนี่แหละเด้อเลขนั่นบัดสิไปซื้อพี่น้องเอ้ยหาศูนย์คิดพ่อก็บ่อยากซื้อคิดพ่อก็บ่อยากซื้ออยู่หั่นแหม บัดโตอื่นมาผันซื้อเอาซื้อเอา <laughs> เป็นแต่อยากหัวให้ อามื้อนี้แม่ครัวได้หลายอย่าง ลงไปเฮ็ดบุญ แม่ครัวเอาไข่ลงไปแผงหนึ่งแล้วก็กับข้าวหลายอย่างหลายแนวพี่น้องผลไม้ หมักลำไยแน่ เออหมักลำไยแล้วก็บั้งข้าวหลาม อ่ะต้มจืดมื้อนี้ มะนาวเอาลงไปไว้วัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อวันพระวันนี้วันพระ ช่วงเข้าพรรษาเนาะค่ะ พระจำพรรษา อ่า บางองค์กะ เข้ากรรมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางวัดเพิ่นกะเข้ากรรมเพิ่นออกอ่า บ่ได้มาบิณฑบาตก็มีเนาะค่ะพี่น้อง เอา สำหรับตัวเลขรัฐบาลไทยมื้อวานนี้ บุ้ยหลายคนโศกหมานน้ำคนระหารทรายหลายคนโศกหมานน้ำเพชรเมืองจันทน์ หลายคนโศกหมานน้ำแม่ครัวหลายคนโศกหมานน้ำ เสี้ยนต่างๆ แตกคักแตกแน่พี่น้อง ห้าศูนย์ห้าสอง อามือเศร้านี่มี เอฟ ซี อ่าหลายคนส่งมานำพ่อดาบเซียนระยอง คลิปคลิปกุมารเด้อพี่น้องเด้อคลิปแรกต่องวดเลย สิว่าเพิ่นขี้คุยแต่ เพิ่นก็บ่ได้ขี้คุยดอกพี่น้องเพิ่นอธิบายแล้วก็เว้าหลาย เพิ่นเว้าหลายซื่อๆ <laughs> ห้าสองผู้ใดอยากจะร่วมบุญนำพ่อดาบเด้อพี่น้องเด้อ โทรหาพ่อดาบได้ไผจะฝากมาทางแม่ครัวก็ฝากมาทางแม่ครัวได้ เพราะว่า อ่าคลิปพ่อดาบก็แตกห้าสอง แม่ครัวจับให้ห้าสองแต่คลิปต่องวดคุณเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอ่า พ่อดาบเสี้ยนระย่องก็แตกห้าสองอ่าเสี้ยนมดก็แตกตูเจาะคนทหารทรายห้าสอง โอ้ห้าสองหลาย ส่วนมาก อ่า ผู้ใดอยู่ในช่องแม่ครัวนี่ แตกหลายพี่น้องเมื่อวานนี่ ห้าสองห้าศูนย์ห้าสองห้าศูนย์ จน ว่าสิแทบทุกอาจารย์ จับคู่กับแตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งเลขแล่นเข่าหลายศูนย์ห้าศูนย์ห้าเข่าหลาย อ่า คืออ่าคือกันกับคลิป นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สถิติเด่นบนแม่ครัวนี่กลับมาเข่าอีกแล้วพี่น้อง อ่ามือมือนั่นแม่ครัวก็ได้ลงให้มาหกกับห้า มาทั้งล่างทั้งบน เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาทั้งล่างและบน เอา คลิปนี้แม่ครัวกสิลง อ่า สถิติเด่นบน จะเดินต่อบอ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ หลายๆคนเซียนผู้เฒ่าเจเมืองไหม อ่า มาหลายเซียนนะเด้พี่น้องแต่ว่าแม่ครัวบ่ทันได้ลง อ่าสรุปแต่คลิปลงไป หลายคนก็สิเห็นคลิปสรุป อ่า สรุปก่อนหวยออกกระแตกหาศูนย์เฮ็ดไปไสก็มีแต่หากับศูนย์พี่น้องเอ้ย แม่ครัวก็เว้าแล้วเด้คลิปสรุป เฮ็ดไปไสก็มีแต่หากับศูนย์งวดก่อนน่ะก็เข้าสองสี่ บน งวดนี้เข้าหาศูนย์ล่าง สำหรับคลิปสรุปเอาติดตามกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามกันต่องวด อ่าสำหรับอาจารย์ได้เข้าเฮากะต่อ เบิ่งไปเรื่อยๆสำหรับอาจารย์ได้หลุดเฮากับเบิ่งคือเก่าเพราะว่ามือนี้หลุดมือหน้าของเพิ่นกะเข้า เบิ่งไปแต่ละอาจารย์นี่เบิ่งไปล่ะเฮามักเฮาก็จังค่อยจัด บ่มักเบิ่งไว้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เนาะ เอาสงครามสงบลงแล้วก็สิหันเข้ามาเบิ่งตัวเลขแล้วเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง <laughs> วังหันติโอ้ย ไผก็ไปเบิ่งตั้งแต่ทหารจากซอยเหลียทหารจากซอยเหลียพี่น้องตั้งแต่แม่ครัวยังสิหาเวลาเฮ็ดคลิปบ่ได้เพราะว่า อ่าจากอยากเบิ่งพี่น้องเฮาความลำบากอ่าอยากเบิ่งความลำบากของทหารอยากเบิ่งแนวหน้าที่ดูแลประเทศชาติเนาะค่ะ เอาทหารก็สงบลงแน่ กะเสียใจนำทหารผู้เสียชีวิตเนาะค่ะผู้พิการ เพิ่นรักษาแผ่นดินไทยเนาะ เอาคลิปนี้ แม่ครัวกำลังสิเดินทางฮอดวัดแล้วเด้อพี่น้อง สิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง สถิติเด่นบนแม่ครัว เอาฮอดวัดกันเด้อเดี๋ยวแม่ครัวจังสิเขียนให้ เอาค่ะพี่น้อง แม่ครัวเดินทางลงมาถึงวัดแล้วเนาะค่ะเอาอันนั้นอันนี้มาโมทนาน้ำเพิ่นแล้ว ปู่เขียนเลขไว้ทุกงวดทุกงวดพี่น้องกำลังสิจัดอาหารหวานข้าวเนาะค่ะพี่น้องข้าวต้มขนม
จ้าเส้นหวานเทใส่หม้อบ่แม่
อ่านี่คุณแม่คุณแม่เลี้ยงเพิ่นประจำวัดอยู่นี่อ่าสวัสดีค่ะคุณแม่
หม้อ ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไดโศกหมานบ่ตัวเลขปู่เขียนไว้ มีผู้โศกหมานบ่
โอ้ยหมูนี่เพิ่นได้เบิดนั่นบ่ได้แต่หมูข่อยนี่แหละ
ติ อ้าว
หมูข่อยนอนเฝ้าเสื้อ
<laughs> ผู้ขับรถบอกว่าได้หมื่นหนึ่ง แม่นบ่ ได้ได้หมื่นหนึ่งบ่
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งล่างแหม เลขทั้งเขาทั้งบนทั้งล่างความแจ้งกะคักอันนี้อายุอันหนึ่งสังกะรีนี่กะคักเด้ แต่ว่าช่วงหมูข่อยจะไปซื้อตัวหยัง
นี่ค่ะพี่น้อง อ่าเพิ่นเขียนไว้ปู่เพิ่นสิเขียนใส่กระดานไว้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลข จะมีตัวแปรออกมาก็มีสี่ ห้าเจ็ดสอง ตัวแปรเด้อพี่น้องเด้อตัวแปรเด้อ สี่ห้าเจ็ดสอง นี่คือตัวเลขปู่เขียนไว้ แม่ครัวบ่ได้มาวัดมือนั่น เออวันศีลก่อน
ว่าได้
เออบ่ได้มา ไปอีหยังบุมือนั่น
มันแล้วพอดีเจ้าของหมอมัน
โอ้ยคันแม่นได้มากก็สิได้ตัวเลขไปฝากพี่น้องอยู่เนาะ
ข่อยเลื่อนคู่เลื่อนบานี่
แม่ แม่เลี้ยงเอาเบอร์แกกแม่ครัวในเด้อหากบ่ได้มากก็สิได้โทรถาม
แม่อยู่ใต้นั่น
ใช้เบอร์แม่ โอ้นี่บ่สองเบอร์นี่บ่
แม่นค่ะ
โอ้ โอเคห้ามื้อใดแม่ครัวบ่มาสิได้โทรให้ให้แม่อันถ่ายรูปส่งไปให้แม่ เอา เดี๋ยวแม่ครัวจะเขียนเอาเบอร์แม่แม่เพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะเพิ่นอยู่นี่ประจำอาหารหวานข้าวเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับ เอฟ ซี ผู้อยากจะร่วมบุญนำพ่อดาบเซียนระยองเด้อ เพราะว่าตัวเลขเพิ่นเข้าหาสองสองหา เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเลข ตัวเลขเพิ่นเข้าหาสองสองหาผู้อยากร่วมบุญ เดี๋ยวแม่ครัวกะสิ เพิ่นโทรมาหาแม่ครัวและเด้เมื่อวานนี่พอดาบเส้นระย่อง เอาผู้ใดโศกหมานหาสองสองหาน้ำเพิ่นเพิ่นว่าอยากร่วมบุญ ฝากมาทางแม่ครัวก็ได้แล้วก็ ฝากไปทางพ่อดาบเซียนระยองก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง อ่า แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ประจำ อาหารทุกอย่างเพิ่นใจเพิ่นก็มี แม่ซี่หลายหลายพี่น้อง แม่ซี่พ่อพราหมณ์นุ่งขาวก็หลาย นี่แหละที่วัดแม่ครัวจะมาตั้ง อ่า กุฏิ กุฏิให้ลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คุณแม่หมาน้ำมูบ่เมื่อวานนี่ เมื่อ <laughs> อีซ้ำกันกับแม่ครัวตัวนี้ <laughs> เออ นี่ค่ะพี่น้อง โอ
ต้องซื้อเป็น้บาทเลยต้องซื้อเป็นโต มันเท่ากับซื้อ
พ่อพะเอาพ่อขาวกับมานบ่
บาทนี่มันขอกินน้ำซุปมันก็
เอ้ย
เครื่องค่าละล่ะ
เออ โอ้ แสดงว่าอยู่ในวัดนี่หมานหลายคนตัวนี้พี่น้อง พ่อขาวกับหมาน เอ้า นี่ค่ะ บริเวณนี่ขุดเสาบ่ได้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เพราะฉะนั้นแม่แม่ครัวก็เลยว่า อยากตั้งศาลากุฏ เพราะว่าที่บ่เป็นขี้ดินเด้อพี่น้องเด้อ จะไม่เป็นขี้ดิน เพิ่นจะเป็นขี้หิน แต่ศาลาใหญ่เพิ่นก็ตั้งเป็นขี้หิน เป็นโขดหิน เพิ่นปลูกนี่เพิ่นก็ เอาอิฐก่อขึ้น เอาก่อแล้วเพิ่นก็เอาขี้ดินเข้ามาใส่ เพิ่นจังได้ปลูกของเด้อพี่น้องเด้อ เป็นดอกไม้ดอกไหลเพิ่น พ่อขาวก็หลาย ค่ะพี่น้อง แม่ขาวก็หลาย เพราะว่าหยังวัดนี้เป็นวัดที่จำศีล ย่ำ เข้าพรรษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา แม่ครัวก็สิพาไปเบิ่งตัวเลข อ่า โอ้ เสียดายแม่ครัวบ่ได้มา เอาตัวเลขปู จักติดธุระอีหยังดอก มือนั้นก็ได้ มือนั้นพา เอฟ ซี ไปเปิดดวงน้ำปูสี่ศูนย์ มือนั้นแล้วก็บ่ได้เอาเบอร์แม่เลี้ยงไว้ เดี๋ยวไก่มืองวดหน้าถ้าพูดถึงว่าย้ำบอกบอกแม่ครัวในเด้อพี่น้องเด้อ ย้ำ เอฟ ซี น่ะย้ำแม่ครัวแน่ว่าไปตามเลขปู หาเทียลืมพี่น้อง เอ้า สิไปเบิ่งตัวเลขคลิปนี้แม่ครัวว่าสิพาไปเบิ่งตัวเลขของแม่ครัวเด้ อ่า บน สถิติเด่นบนเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิไปเขียนให้ก่อนค่ะ ค่ะพี่น้อง เพิ่นจะมีบ่ว่าสิเป็น แม่ขาวนุ่งขาวห่มขาว อ่า ผู้ชายก็มาบวชแก้กรรมแก้เวรได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่ที่วัด อ่า สามัคคีธรรมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะเป็นโขดหินแม้แต่เสาที่เพิ่นตั้งอยู่นี่เป็นศาลาพี่น้อง เพิ่นก็ตั้งไว้ซื่อๆเด้พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นจะเป็นโขดหินศาลาเพิ่นนี่เพิ่นสิเฮ็ดไว้เทิงโขดหินทั้งหมด อ่า พี่น้องบ่มีขี้ดินแม้แต่ หน่อยเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับญาติโยมผู้ อ่า ลูกเต้าเพิ่นมาบวชอยู่นี่หรือว่า อ่า มักกะทายกวัดเนาะค่ะเห็นบ่พี่น้อง จะเป็นหินทั้งหมด จะเป็นหินทั้งหมด สิบ่ได้ตั้งขี้ดินได้เด้อค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ ศาลาเพิ่น อ่ะแม่ครัวบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่ง คักๆแกล้งๆแต่ มาดูอยู่แต่ว่าแม่ครัวบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่ง เอ้า วางเลย อ่ะเดี๋ยวยายวางก่อนก็ได้
ขอเจริญพรญาติโยมที่ร่วมกันทำบุญใส่บาตรขอให้มีอายุวัณโณ สุขังพลังร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลนานเทอญ
บาดเดียว ลำ สวัสดีพี่น้องแก่ท้องถิ่นดินสยามและคนงามงามสบายดีแม่นบอกนี้ความอ่อนแนว และตอนนี้สองพันห้าโลกกาปนอนห่มคุ้มมนุษย์โลกได้ปานไฟใหม่และจีเผา แน องค์พระพุทธเจ้าได้ตัดสองสรยานไขตำบุญทำทานจงชุ่มยินหายอ่อนแนว ฝูงหมู่เจ้านิคนเจ้าบริษัทกันทั้งสี่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพิ่นบอกไว้ ให้ใจตั้งแต่ต่อบุญ บนบนที่เกิดขึ้นให้เจ้าห่างโลกใจหนี บนอยู่ดีกินดีที่ห่างนี้บ่ไล่เย็นแนว เกิดเป็นคนมาแล้วแสนดีนอกพ่อใหญ่ จนมาบุญนอกก็ไว้ได้เที่ยวใจ และทรงตาม
สาธุอ่ะ รวมบุญนำแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องอ่ะหลังจากเฮ็ดบุญแล้วมาเบิ่งตัวเลขของแม่ครัวค่ะพี่น้อง ตัวเลขสถิติ
ขอเจริญพรญาติโยมที่ร่วมกันทำ
เด่นบน อ่ะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของแม่ครัว รอบที่ผ่านมาได้หกกับหาเข้าหาสองหาศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงวดนี้วันที่สิบหกเดือนแปดหกแปด ตัวเลขสถิติเด่นบนแม่ครัวเจ็ดกับหกเด้อพี่น้องเด้ออ่ะตัวเลขอ่ะเบิ่งไว้ แนมไว้ว่าจะเอาไปจับใส่หลักสิบหลักหน่วยหรือแบบใด เนาะค่ะเอาไปเปรียบเทียบใส่กับอาจารย์อื่นว่าตัวเลขของแม่ครัวจะเดินต่อหรือไม่อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ